แต่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสำหรับชุดที่1นะครับ เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมั่นคงในเป้าหมายนิดนึงศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นและภาพลักษณ์นี่หน่อยครับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณปังมากอย่างน่าสนใจเลยนะครับมาที่ชุดที่2มากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์แรงครับและรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และศึกษาบริบทของเป้าหมายคุณให้เป็นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณมีชีวิตดีขึ้นพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ชุดที่3บ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่าถ้าคุณต้องการ ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมีความผู้นำนิดนึง และไม่กินอาหารแบบกินทิ้งกินขว้างและมี mindset แบบคนสำเร็จคนรวยครับและมีความเป็นผู้นำและกล้าลุยต่อเป้าหมายถ้าคุณทำตามนี้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณ ปังมากๆพอตัวอย่างน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีนพระเจ้ากับหมอนี่ สวัสดีครับ